ไปดูทะเลหมอกกันครับ ตอนนี้เป็นช่วงเดือนธันวาครับ เวลานี้ก็เกือบจะเย็นแล้วนะครับ หมอกไม่มีแล้วครับ ต้องมาพักค้างคืนนะครับ ถึงจะเห็นหมอกตอนเช้าๆครับ
ได้ได้ได้ โอเค
ถ่ายรูปดูวิวไปก่อนนะครับ หมอกไม่มีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวบ้านบุญเลอครับ ทะเลหมอกสองแผ่นดิน
มีม่อนเดียวดายนะครับ
จุดนี้ก็เป็นม่อนเดียวดายครับ เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่เห็นจุดบรรจบแม่น้ำสาละวินกับแม่น้ำเมยครับ
แม่น้ำสาละวินแล้วก็แม่น้ำเมย จุดบรรจบกัน ทางนั้นก็เป็นจุดชมวิว จุดหนึ่งนะครับ
จากจุดนี้ครับไม่ห่างกันกับจุดชมวิว บ้านกอเซโรกับ จุดชมวิว หมอกสองแผ่นดินนะครับ
สองแผ่นดิน ม่อนเดียวดาย สามร้อยหกสิบองศา
จุดชมวิวพระธาตุสองแผ่นดิน จากจุดนี้ก็มองเห็นม่อนเดียวดาย แล้วก็จุดชมวิวกอเซโล ที่อยู่ด้านล่างด้วยนะครับ แต่น่าเสียดายครับ มาไม่ทันเห็นหมอกครับ
นี่ก็เป็นลานกางเต็นท์นะครับ ธาตุสองแผ่น
ตรงนี้ก็จะมองเห็นพระธาตุสองแผ่นดินครับ สถานที่กว้างขวางนะครับ จุดสิ้นสุดแม่น้ำสาละวินครับ มาบรรจบแม่น้ำเมยครับ มาถึงก็
ครับ
เกือบค่ำพอดีนะครับ
ขวามือนะครับ เป็นแม่น้ำสาละวิน ซ้ายมือเป็นแม่น้ำเมยนะครับ มาบรรจบกันที่สุด ที่สิ้นสุดแม่น้ำสาละวิน
กลับมาที่อุทยานแห่งชาติแม่เงาครับ จุดชมวิวจุดหนึ่งนะครับ บ้านห้วยกองมูลครับ ไม่มีหมอกอีกตามเคยครับ เพราะว่ามาถึงช่วงเย็นแล้วครับ